สวัสดีครับ พามาชมรุ่น Limited Edition Captain Cook X Cameron Cameron นะครับ นักเทนนิสชื่อดังนะครับรุ่นนี้ที่ มาออกแบบร่วมกับ Rado ครับ ไซส์อยู่ที่ สี่สิบสอง มิลครับ ก็พื้นหน้าปัดสีเขียวแล้วก็จะมีจุด นี่ครับ Super-LumiNova ที่อยู่ที่ สิบสอง นาฬิกาแล้วก็ สิบห้า นาฬิกาก็เหมือนการนับคะแนนของการเล่นเทนนิสนั่นเองครับ สิบห้า แต้ม สามสิบ แต้ม แล้วก็ สี่สิบ แต้มครับ ตามนี้ มีทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบสาม เรือนก็คือวันเกิดของคุณคาเมรอน ยี่สิบสาม แล้วก็เดือนสิงหาคมก็คือเดือนแปด ก็เลยเป็น one out of แปดสองสาม นั่นเองครับ มาพร้อมสายผ้านาโต้ ลายสีขาวตรงกลาง แล้วก็มีสายหนัง สายยางบุหนังด้านในนะครับ รุ่นนี้ สาย rubber บุหนังด้านในนั่นเอง สวยงามครับ แล้วก็เข้ามาเมืองไทยตามห้างสรรพสินค้าได้มาเพียง แปด เรือนเท่านั้นนะครับ ท่านไหนก็ ถ้าต้องการก็รีบกันหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท Limited Edition ครับผม แล้วก็พร้อมกระเป๋าหนังพกพา ใส่พกพานาฬิกาได้ สวยงามจริงครับรุ่นนี้ พามาชมประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ การเดินของเครื่องก็เป็น Caliber อาร์ เจ็ดหกสาม นั่นเอง มาพร้อมกับเครื่องนิวคองอยู่แล้วครับ ต้านทานสนามแม่เหล็ก แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะครับ ตรงสมอตรงกลางที่เป็นสีแดง รุ่นนี้สมอก็จะออกเป็นอมสีชมพูนิดนึงครับ แล้วก็วันที่สีแดงครับ เป็นวันที่สีคลาสสิกของ Captain Cook กลิ่นอายดั้งเดิมของ Captain Cook อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ